ใครว่าพูลวิลล่าต้องราคา 10 ล้านขึ้นไป แล้วจะเป็นยังไงถ้าได้เป็นเจ้าของพูลวิลล่าส่วนตัวเริ่มแค่
แต่
5 ล้านนิดๆใจกลางพนัสนิคม แตงพามาดูโครงการ VieraVora พนัสนิคม ที่นี่จะเป็น Modern Luxury Pool Villa ออกแบบมาให้มีความ p r i v a t สูง มาพร้อม 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำจอดรถได้ 2 คัน พร้อมพื้นที่ใช้สอยกว่า 160 ตารางเมตร ภายในออกแบบเป็น Open Plan เชื่อมโซน Living Room กับ Dining Area พร้อม Double Volume สูงถึง 6.3 เมตร ทำให้บ้านดูโปร่งโล่งสบาย connect กับสวนและสระว่ายน้ำส่วนตัวได้อย่างลงตัว แล้วสระว่ายน้ำที่นี่ก็มาพร้อมระบบเกลือกับจากุซี่แต่รู้สึกว่าโครงการนี้ใช้วัสดุคุณภาพดีเลยค่ะ แล้วออกแบบพื้นที่มาให้ใช้สอยจริงได้ทุกจุด รู้สึกว่าบ้านโปร่งโล่งไม่อึดอัดเลย โซนนี้สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ตามต้องการ ไม่ว่าจะเป็นครัวมุมทานข้าว และยังเชื่อมต่อไปยังสระว่ายน้ำได้อีกด้วย ขึ้นมาชั้น 2 จะเจอกับ master bedroom ขนาดกำลังพอดี มาพร้อมกับกระจกบานใหญ่ทำให้เห็นวิวสวนกับสระว่ายน้ำจากโซนห้องนอนได้เลย มาพร้อมกับ walk-in closet และห้องน้ำในตัว ห้องน้ำไซส์ใหญ่กำลังดี แถมวัสดุที่ใช้ก็คือให้มาแบบพรีเมียมมากๆ บนชั้น 2 ก็จะมาพร้อมกับอีก 2 ห้องนอน ใครเสื้อผ้าเยอะสามารถทำเป็น walk-in closet เพิ่มได้เลย แล้วพูลวิลล่าที่นี่คือ exclusive มาก สงวนไว้เพียง 30 ครอบครัวเท่านั้นตั้งรู้สึกว่าพูลวิลล่าที่นี่คือจับต้องได้จริง เริ่มเพียง 5.29 ล้าน พร้อมโปรพิเศษ 5 ยูนิตสุดท้าย อยากให้มาดูจริงแล้วจะติดใจแบบแตง